และวันนี้พวกเรามาร่วมฉลอง เจ็ด ปีโบต้าพี
วันนี้พวกเราทุกคน สามร้อย กว่าชีวิตในห้องนี้ มาเรียนศาสตร์ชะลอวัยแล้วค่ะ ความรู้ในวันนี้
ให้มืออาชีพให้เชี่ยวชาญให้เดินไปทางไหนเหมือนที่โค้ชฟ้าใสบอกว่าไม่ต้องขายอ่ะแต่คนมาขอซื้อเลย
แม่ตั้งใจมาก สุดชีวิตเลยนะที่แบบเสียงมันรู้สึกว่าออกมาจากข้างในที่ยอดขายอันดับหนึ่งตลอดไป
จะสร้างให้ตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์โบต้าพี เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานเป็นตัวแทนจำหน่ายขายโปรตีนแคปซูลอันดับหนึ่งของประเทศและอันดับหนึ่งของโลกแบบมืออาชีพ
คนทั้งโลกเป็นพันประเทศ ได้รับคัดเลือกแค่หกสิบสี่ประเทศแต่สินค้าของเราได้รับสิทธินั้น คือที่เดียวคือโบต้าพี
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์มาศไม้ประเสริฐ
ร่างกายเอาไปป้องกันอื่นๆที่ไม่ใช่แค่ไม่ให้เกิดโรคเฉยๆเท่านั้น วิตามินซีระดับ optimal ต้องการประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัม
ของพี่ภาษา
Sandwich Generation เนี่ยมันคือคนที่กำลังวิ่งหนีความแก่ ลองนึกภาพดูว่าถ้าเราไปถึงเป้าหมายเราได้เร็วเนี่ยเราก็จะหาเงินง่ายขึ้น หรือการดูแลตัวเองเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่คุณควรทำต่อเนื่องจริงๆ ใครคิดว่าเซอร์พัสยกมือ
ท่านดรมานพวัฒนบริบูรณ์ที่ปรึกษาแล้วก็ผู้ผลิตโบต้าพี
เพราะเราต้องไปวิเคราะห์คนเนี่ยการที่เราจะคนอยู่ในทีมเนี่ยเราต้องดูว่าสุดท้ายเขาแค่คิด หรือเขาก็เชื่อเรา ถ้าเขาเชื่อเราเนี่ยเขาจะทำงานแบบไม่มีคำว่าเหนื่อย
แม่จะบอกว่าแม่ตั้งใจมาก สุดชีวิตเลยนะที่แบบเสียงมันรู้สึกว่าออกมาจากข้างใน เงินที่มันหมุนเวียนสะพัดเฉพาะวันเดียวนะเจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พันบาท จงยืนหยัดค่ะทุกคน เราจะเป็นทีมยอดขายอันดับหนึ่งตลอดไป